ลิซ่าเชื่อว่าในทุกๆกิจกรรม ผู้หญิงและผู้ชายควรดูดีอยู่เสมอ
เวลาเรียน เวลาทำงาน เวลาอยู่กับเพื่อน เวลาอยู่กับแฟน
ลิซ่ามั่นใจน้ำดื่มผสมคอลลาเจน 100% น้ำดื่มตรา CA น้ำดื่มที่คุณต้องลอง
น้ำดื่ม CA น้ำดื่มสะอาดคุณภาพดี ผสมคอลลาเจน 100% น้ำดื่ม CA รับรองมาตรฐานจากสถาบัน UDW International สหรัฐอเมริกา ภายใต้การควบคุมการผลิตโดย บริษัท บีทีลิงค์ จำกัด